รีแมพสเต็ปซิ่งนะครับ เทอร์โบเฟกตรงรุ่น สองร้อยยี่สิบ แรง boost สามสิบ เกือบสามสิบห้านะครับ ยกเลิกสเต็ปมอเตอร์แล้ว นะครับ ใส่กล่อง รีแมพสเต็ปซิ่ง รีแมพสองพันห้า นะครับ โอเค สนใจทักแชทได้ครับ ไม่กักไม่วางยา ใส่กล่องยกเลิกสเต็ปแล้วด้วยครับผม ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ รถท่านรุ่นไหนปีไหนแจ้งได้ ขอบคุณครับ